อันนี้แม่นกุ้งน้ำโขงนี่ครับนี่ตัวใหญ่ๆพี่น้องนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า ตัวนี้ยังบ่ใส่ ครับมื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินที่น้ำโขงครับพี่น้อง สิไปใส่กุ้งครับ ดักกุ้งน้ำโขงครับกุ้งฝอยครับเป็นรอบดักกุ้งครับอันนี้เป็นเหยื่อน้องเหยื่อนี่เป็น มีหัวอาหารกับมีห้ำแล้วก็มีปลาแดกคั่วสิกันแล้วก็เอามาเฮ็ดเป็นอย่างที่ครับเป็นเหยื่อล่อกุ้งเข้ารอบดักกุ้งพี่น้อง ใส่ช่วงห้าโมงแลงแล้วก็ยามช่วงประมาณ สองทุ่มครับพี่น้องเอามาก้อยกินสดๆอยู่ริมโขงเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผมใส่ทั้งหมดเลยนี่ประมาณเศร้ากว่าหลังผมนะพี่น้องทางซ้ายมือครับอันนี้แมน YouTube ซองยิงล้วนชาแนลด้วยครับพี่น้องนี่คอนเทนต์เกษตรบ้านๆอยู่ริมโขงนครพนมครับแต่ว่าวันนี้ครับผมสิพาไปหาอยู่หากินพี่น้อง เจ้าใส่สิบหลังคนใส่สิบหลังเฮามาแข่งกัน
เจ้าหาคอยหาตึก
แม่นพี่น้องครับมื้อนี้เฮาหาอาหารธรรมชาติน้ำโขงแล้วก็ถ้าเฮาได้พี่น้องเฮ็ดกับข้าวกินอยู่ริมโขงเลยมื้อนี้นะ
ก้อยก้อย
ก้อยก้อยกุ้งเต้น หาบ่อนบ่อนใส่ครับเพราะว่ามักหินมันหลายครับนี่บ่อนนี้คือแล้วเต้นี่ บ่อนนี้แล้วนี่ เรียบร้อยครับหลังแรกครับพี่น้องหลังแรก หลังสองหลังสาม นี่ หากินบนมันใกล้ๆพี่น้องเอ้ยมันยังเอาง่ายนี่ตัวหน้านี่
โอ้กูมักพวกมันบานนี่แหละ มันมันประมาณบ่มักสักที่แหละ เอ๊ะ มันนี่แหละมันจะได้หลายรอบกันที่เหลือกันมานี่แหละ
น้ำพองขนาด อืม คือตัวนี้ มันจะประมาณนี้แล้วก็ นี่ ครับใส่รอบดักกุ้งฝอยริมโขงแล้วล่ะครับพี่น้องคุณละครับสองทุ่มมาลุ้นกันว่าสิมาหรือบ่พี่น้องเลย มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วบ่
มารอบค่ำพี่น้องครับ
โอ้
ตัวหนึ่งครับตัวหนึ่ง
ปากเต็บปากเต็บ
ปลากระแตบตัวยาวเนาะปลาทูนะครับเนาะ
บ่มีบ่มี
ปลาทูนะ ปลากระแตบพี่น้องเลย
ป่าแล้วนะ
มามามาพี่น้องเลยพอดีมกครับวันนี้เขาจะกินก้อยกุ้งกับมกหม้อปลากระแตบปลาซิ่วปลาขับของเบาเต้
แล้วก็พร้อมไง
<laughs> บอกเลยปลากระแตบแบบนี้เขาเรียกว่าปลากระแตบปลากระแตบนี่คล้ายๆปลาทูได้
ก็แต่เนาะ
พ่อยาเล่งนะพ่อยาเล่งผมจะ พอแล้วไปกวาด
ตัวงามงามครับพี่น้อง
พ่อย
งาน
ปลาซิวในนาให้นะ
ไอ้คำจัด
งามปกติ
งาม
สีมันงามเนาะมันเลือกมานะ
โง่ เลือก
ผมมากๆเลย มาแล้วปลายังฮะ ปลาทุ่งพี่น้องเลยสองตัวเนาะ มารอบช่วงห้าหกโมงแรงพี่น้องเลยปลาสังคมนี่ ปลาขาวปลามังปลา
พอยกฮอด
ซุปทงแล้วก็ปลากระแตบปลาขับของครับพี่น้องนี่นี่ปลาแซ่บครับพี่น้องปลาแซ่บ
ปลาครับผมนี่
สองทุ่มแล้วครับได้เวลา ยามรอบดักกุ้งฝอยน้ำโขงมาลุ้นกันครับสิมาเลยบ่นะแต่ว่าสะดุ้งมื้อนี้ก็พอได้มกหม้อน้อยหนึงครับ
เรียนตาเสียง
เอา
ไอ้ที่ใส่ดำดำดำ
ลุ้นกันครับลุ้นกันครับ
ฮะ
ลุ้นกันไอ้ก๊อกอันนี้อันนี้ตายอยู่นี่นี่
เออแต่จะมัน นี่โอ้มีเฮ้ย
โอ้ยสามสี่ตัวพอเด้อไอ้ก๊อกที่ตัง
โอ้หลายตัวเด้อ
ตีเบิ้งนี่ตีเบิ้งนี่ให้ เอฟ ซี เบิ้งนี่นะนี่พี่น้องครับมาเบิ้งกุ้งนางบ้านข่อยตัวยิ่งใหญ่ได้ครับ เห็นแล้วครับเริ่มเห็นแล้วเซก๊อกเห็นบ่
เออ
ดูเบิ้งนู้ฮะ
โอ้หลายตัวเติบเลย
โอ้หาดูก้อยประเด็นนี่
คอยกินเด็ดหัวเนาะไอ้กุ้งแช่น้ำปลาเนาะไอ้ก๊อกเนาะ
เจียวเจียว
เจียวพี่น้องไอ้เจียวนี่ นี่ครับผลงานโอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่ตัวนี้ขนาดนี้ กล้ามมันใหญ่ๆก๊อกนี่นี่
เฮ้
นี่ครับพี่น้องครับอันนี้แม่นกุ้งน้ำโขงนี่ครับนี่ตัวใหญ่ๆพี่น้องนี่นี่เตาเต้นี่
สองได้สามโอ้
นี่
เสีย
นี่ครับ
โอ้ใหญ่ขนาด
เป็นไดเป็นไดพี่น้อง พอดีดีก้อยเนาะ ประมาณสามสิบลังพี่น้องเอ้ยนี่
อีกตัวหนึ่งอะ
อันนี้แม่นปลายกสะดุ้งฝีมือลุงคำจันทร์พี่น้องเอ้ยแล้วก็มีกุ้งไฟยาม
ฮะ
รอบหลังแรกได้ประมาณเจ็ดแปดตัวครับพี่น้องมีตัวใหญ่สำนีก้อยไหม
เออยามได้แม่ทั้งเนื้อพอยาวขึ้นไปเนื้อพอ
นี่เนี่ย
อุ้ยอันเนี้ย นี่ตากล้องเอากล้องเข้าไปเลยต้องเต้เต้นี่เห็นบ่ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ
อ๋อใหญ่เลย
เชฟไปน้อง นี่ครับพี่น้องครับกุ้งครับกุ้งกุ้ง
ไปได้ทางนั้นมีบ่ทางนั้นฮะ
นี่ครับพี่น้องครับมาลุ้นกันต่อมีบบุตัวนี้ฮะ มันต้องมีแหละพี่น้อง
อันนี้
อุ้ยอันนี้ใหญ่
ใหญ่
นี่เบาเต้ลายอยู่ได้เต้ เดี๋ยวเดี๋ยว ลายอยู่ไอ้ไอ้ก๊อกตัวนี้ลายอยู่ ประมาณห้าหกตัวไอ้บ่นี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
นี่ไง
โอ้ยไอ้ก๊อกนี่เห็นบ่เต้นี่เห็นบ่นี่
เออ
นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ นี่ครับพี่น้องครับประมาณ กำหนึ่งครับ ทีมสิกันครับพอดีได้กินได้ก้อยนะ เหลืออีกสองหลังครับอีกสองหลัง ก็เสร็จแล้วแล้วครับ อุ้ยอันเนี้ย อุ้ยดิ นี่ครับพี่น้องหลังนี้ถือว่าได้ลายเติบครับประมาณ พุละครับกำหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่นี่
กุ้งนาง
ในประมาณสิบกว่าตัวครับหลังนี้นะ
เวลาห้าบหลัง
โอ้หลายอยู่ได้กำหนึ่งกูได้ นี่ กุ้งแม่ไข่เขานี่แม่ไข่นี่ตัวนี้ ยังไงครับหญิงล้วนครับวันนี้เขาจะกินก้อยกุ้งนางครับกุ้งเต้นโมเมนต์และมันตัวใหญ่ ซ้ำนิ้วนางเลยเนาะ
ตำเฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังอะเออ
ตำเจียวเนาะตำเจียวเนาะส้ม
ตำแจ่ว
ส้มมักนาวแล้วก็กินกับผักกระถินเนาะแซ่บเนาะ
แม่น
ปลาน้อยก็ได้กินครับกุ้งก็ได้กินครับพี่น้องนี่ ธรรมชาติบ้านเฮาครับอันนี้แม่นฝีมือยกยอสะดุ้งครับพี่น้องทีมงานนี่แหละครับนี่ยิงล้วนชาแนลครับ ปลาซบทงครับพี่น้อง
ไอ้กุ้งมันหลายมันอยู่พื้นพู้ อืม ปลาไปนำแล้วบัดนี้
สมัยน้อยก็เอาเงียงแล้วมากวาดสมัยกี้เนาะสมมุตินี้กวาดบ่ได้แล้ว
แม่น สมัยยังน้อยก็พายกระต่า
แม่นมันคากวาดหินน้ำโขงเนาะ
อืมปลายอนนี่จุดนั้นมันสิสิ โตอยากซ้ำนี่แหละนี่
ครับ
ถึงสะดุ้งเนี่ย
เจ้าสิก้อยป่ายอนตี ก็ข้าวเร็ว
<laughs> เบิด ไอ้ภูมิใจเลย
พอเนาะ
อืม
นี่เอารถเลยเนาะ
<laughs> ผู้ผู้
ก้อยก้อยก้อย ปลาก็พอดีงามเนาะพอดีคักนี่นะนี่
เชฟเลย ลุงคำจันทร์เราหากะเก่งเฮ็ดกะเก่งเด้
เออ เนี่ยคุณต้องค่อยอยู่แหละ
อืม
<laughs> โอ้โฮ
เขียงซอยซาหญิงล้วนครับพี่น้อง
<laughs> เขาจิกออกเลยเหรอวะน้อยเนาะ
บีบออกเลยก็ได้
บีบรถ
เออ
บีบรถบีบตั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 บแบบ นี่ใส่เอาเจียวกุ้งเนาะบริก้อยเนาะ
อืมแจ่วกุ้งตำ
โอ้ถ้าถ้าฮอตสี่ห้าทุ่มสิได้หลายได้
เออเนี่ย
ได้ก้อยเต้นแต่แท้แหละบ่กล้ากินแหละมัน
มันมัน
ตัวใหญ่มัน
มันตัวใหญ่นะ
มันคาคอ
มันย้านมันย้านไอ้
มันแข็ง
แข็ง
หนวดมันปักคอนะที่ยากนะ
มันแข็ง
ตำก้อยปีนะกับหัวหน้า คาคอ
คกใส่คกมื้อนี้ครับ ลูกคำจันทร์เพิ่นขอเป็นเซฟครับพี่น้องครับเฮ็ดปรุงสู่กินครับพี่น้องก้อยกุ้งโอ้ยผมแสบตาพี่น้องเอ้ย แสบตา
เจ็บก็ได้
หอมแดง
ซอยหอมแดงกัน
ซอยหอมมานะ
ใช่ไหม หมดทับหมดย่ำมาเดียวเลยเนาะ
ร้านเจ้าบ่เผ็ด
ตัดไป
นี่
เออ
อืม
บ่เป็นหยังนั่นล่ะเอา
บ่ได้เปิด ลืม
เดี๋ยวเบิ่งเด้อบัดใส่เครื่องหอมมา ข้าวฮ้อนๆจะปั้นเนาะโอ้ย จานเลย
หาอยู่กินบ้านเฮาพี่น้อง ครับอันนี้แม่นเครื่อง หมกปลาครับหมกปลานี่พี่น้องเอ้ยใส่หัวสิไข่หลายๆโอ้ยกลิ่นสุดยอดครับหอม
ใบขี้หูดระบบใบขี้หูดนะไอ
ใบขี้หูดมีใส่แล้วใส่แล้ว
โขเข้าค่าต่ำกุ้ง
หมกปลาข้าวฮ้อนๆจ้ำเข้าไปนี่
กับปลาแดก
ปลาเด็กเลย
เอ็ดนะ เห็นบ่
เห็นพอดีครับพี่น้องครับได้มกหนึ่งพอดีครับ
โอ้เฮาใส่หมกเดียวแห้งคักมัน
ข้าวเดียวครับผมอะ
ก็กิน
โอ้ย
ครับพี่น้องครับนี่คืออาหารแซ่บของค่ำคืนนี้ครับ ก้อยกุ้งหมกปลาครับพี่น้องปลาน้ำโขงครับปลาน้ำโขงแซ่บทุกเมนูเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้แม่นปิ้งปลา
ฮะ รอบัดนี้ เดี๋ยวกุ้งก็รอจักหน่อย
ซบทงครับพี่น้องนี่ครับ แซ่บบ่ต่างกับปลาลากกล้วยเลยครับพี่น้อง
ปลาซบทงของผู้สาวเด้อ
สองตัวสามตัวพี่น้องเอ้ย
โอ้สุดยอด
ครับนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับใส่ข้าวคั่วหลายๆพี่น้องเอ้ยมันยังหอม ซอยกันพี่น้องเอ้ยจังเร็วๆครับ
หลายๆเลย
ค่อยว่าช้าได้
บ่
อือ
ข้าวบ่ครับ
เอาแรกหรือบ่แรก
หมอบ่
บ่แลกปานใด
เอาพอประมาณเนาะ
เออนี่ละ เอาพอพอพอบัดนี้พอพอก่อนพอก่อน พอ เอาเอาลงเลยได้บัดนี้
เขาบ่เรียกว่าเขาเรียกว่ายวกบิต่ำ
อืมยวก
ยั่ว
เออบ่าวน้ำไหล เจ้าซิมแล้วบ่
บดซิ่งกับเสียบแล้วพี่น้อง
อืม สุดยอดสุดยอดฝีมืออีหล่าได้นี่ <laughs>
นี่ครับเอาละครับพี่น้อง เจียวกุ้งเจียวกุ้งหรือว่าก้อยกุ้งกระบจักละพี่น้อง
เจียวเจียว
แล้วแต่สิอื่นเนาะ น้องครับ กินสุดยอด
ไม่หีบค่อยก็ได้การเด้อหักเครื่องรถ โอ้ย
เจ้าเนาะกับก้อยปลาดินี่สุดยอด
มาเลยก่อนเจ้าหิว
หมกปลาน้ำโขงครับพี่น้องครับแนวเสียบ หมกปลาน้ำโขงนะครับหมกห่อใบตองครับพี่น้อง หมกสูตรอาหารอีสาน มายิงรั้วครับกินข้าวด้วยกันครับข้าวเย็นครับ
อืม ค่อยท่าอยู่ไอ้ภูมิใจเอ้ย
ครับได้เลยครับได้เลย เอานี่ของแถมนี่เอานี่กินนี่กินกาวนี่เอาเจ้า
หมกปลา
ม่วนแล้วก็มีความสุขพี่น้องเลยอาหารการกินหาเองพี่น้องเลยครับเป็นนี่ครับพี่น้องนี่หมกปลาครับ
นี่
แจ่วกุ้งนางหนึ่งแจ่วกุ้งนาง
เออ
นี่พี่น้องจวดเลยนี่ นี่เออ
เจ้าเจ้า
ปลากระเทียม ปลากระเทียมนี่หมกแซ่บเนาะ
หมกแซ่บได้ปกติ
โอ้หอมฮะผมใบไม้ใบตองเนี่ย
อืม
เด็ดเลยพี่น้องนี่
มาเราเราบ่ค่อยมีอ่ะ
ถึงแซ่บ
ดึกอะดึก
กุ้งเต้นนี่แซ่บเนาะมันนัวเนาะ
อืม มันหวานกุ้งสดเนาะ
หวานอืมบ่คาว น้องนี่
แซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม
ปลาซิวน้ำของปลาซิวเอาพี่น้องปลาซิวเอา ปลาซิวเอา นี่ครับพี่น้องครับสุดยอดอาหารแซ่บปลาเฮาครับ
เอามาโตแล้ว
พงไพรกว้างใหญ่ไพศาล ตระการตาแท้และเหมาะสม ลิบลิ่วทิวเขาหมอกพรม รื่นรมงามตาเพลินใจความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไปเติมแรงพลังดังฝันที่ไฟ สุขใจกับการเดินทาง กับแม่โขงออนทัวร์